สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนเกมที่ 2 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 22 สิงหาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่แอตเลติกบิลเบาก็เอาชนะบาเลนเซียไปได้ 1-0 จากลูกยิงของเบเลงกัว แอตมาดริดแพ้ให้กับบียาร์เรอัลไป 0-2 ทีมเยือนได้ประตูจากทางเยเรมี่พีโน่และก็เกลาดโมเรโน แล้วโซเซียดาดก็แพ้ให้กับทางบาร์เซโลนาไป 1-4 เจ้าบ้านได้ประตูจากอเล็กซานเดอร์อีซากฮะในขณะที่ทีมเยือนได้ประตูจากทางเลวันดอฟสกี้ครับยิงไป 2 ลูกที่เหลือมาจากเดมเบเล่แล้วก็แอนซูฟาติ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงก็เป็นบีริวฮะเก็บไป 6 คะแนนเต็มประตูได้เสียดีสุดที่บวก 5 ฮะตามด้วยเรอัลมาดริดเรเบเตสโอซาซูนาที่เก็บไป 6 คะแนนเต็มเช่นกัน อันดับ 5 ถึงอันดับ 7 ครับบาร์ซ่าลาโยบิลบาวเก็บไปทีมละ4คะแนนในขณะที่โซนท้ายตารางครับอาเมเรียจิโรนากาดิสเอลเช่เกตาเฟ่ยังไม่มีคะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นบอร์คาเกลเซสของเบเตสที่ซัดไป 3 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันจันทร์นี้ก็จะมีเอลเช่เจออาเมเรียแล้วก็จิโรนาพบเกตาเฟ่